ของในตำนานอ้าวนี่ก็ทำ โดนเลยโดนเลย จนได้ จน นี่ไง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  นี่ไงนี่ไง นี่ไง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  นี่ไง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  หลุด สวัสดีครับวันนี้เรามาลุยช่อนนากันนะนี่ ลอกคัน X ปลายลอกเตล่า กบยางตัวนี้เลย นี่ครับ มานาหนึ่งโคตรสวย มางานหนึ่งโคตรสวยกว่าเดิมอีก ไม่รู้จะมีตัวไหม นาแหน สวยกว่าน้ำเมื่อกี้อีก โอ้โห ถ้านานี้ไม่โดนกัดนะ ผิดแปลกแล้ว ปลามันออกมาจากบ่อสักบ่อบ้างเหรอวะ แต่มันก็ไม่มีลูกปลาเลยกัดแต่มันต้องมีสักตัววะ ปลาน่ะ รู้สึกมันบอกมันต้องโดนสักทีจากนานี้ ไม่โดนได้ไงวะ อุ้ยนั่นไงกัดเลย กัดไม่โดน เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะ ตัวแม่งไม่โตมันกัดไม่โดนเจ็บด้วย เจ็บด้วยเจ็บด้วยเจ็บด้วย นี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะ ช่อนนานี่ ช่อนนาแท้ๆนี่โอเค ถ่ายรูปทำ ขอบในตำนานอ้าวนี่เขาทำ เอารถเกี่ยวขึ้นตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็เห็นแต่ลูกปลานี่ ขอไม่ทีดิ ขอนี้แหละมันต้องโดนแล้วล่ะ นี่อุ้ย กัดตรงนี้เลย โอ้โห กัดไม่โดน กัดมุมนี้ใช่ไหม หมดแรงด้วย กัดไม่โดน นี่ไง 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 เป็นไงล่ะ ใช้สวยด้วย สุดยอด บอกแล้วแม่งกัดอยู่นาน กัดอยู่นาน สุดยอด นี่ หมายนี่เลยเนี่ย กัดมุมนี้สุดยอด โอเค ดูดิ มีปลาไหม บ้านอัดลอยฟ้าเนี่ย กัดเลยนั่นแหละ นั่นก็กัดเลย กันพ่อจะโดนล่ะ แม่นแล้วมึง อุ้ย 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 โอ้ยใหญ่ว่ะตัวนี้ กัดโคตรโหดเลย กัดโหดกัดไม่โดนสักตัวกัดไปสองทีแล้ว ไม่มีใครกัดโดนสักทีเลยวะ นี่ไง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  หลุด เด้งหมดเลย ขุดดินไปแล้ว ไว้นู่นแล้วล่ะ สวยว่ะ อันนี้ มาเลย ไปปลาป๊อก นี่ไงอ้วนตับ ไปปลาป๊อก มาสวยอยู่ อ๋อรู้แล้วตรงไหน ตรงโค้งอะไรนี่หว่า โดนเลยโดนเลย โดนเลย เนี่ยนะปลานาของจริง ปลานาของจริงเก็บ โอเค นี่ สี่ตัวแล้ว นี่สี่ตัว แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะจ๊ะยอดดูต่อโอเคโดนขวนมา จะขาดอยู่แล้ว ลกโหข้างในก็ลก ลกไปนิดนึง มีตัวแหละแต่ลกไปหน่อย เนี่ย น่ารับมาว่ะ หมายนี่ก็โล่ง นี่ไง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  นี่ไง โอ้โหกว่าจะได้ตัวเท่านี้ โอ้ ไปลุยต่อดิ ถ้าโล่งๆหน่อยนะโอ้โห น่าจะกัดดี ให้มีที่โล่งเยอะๆกว่านี้หน่อย ที่โล่งน้อยหา ปลาหาจังหวะกัดไม่เจอ เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด มีตัวออกมาหวดเลยว่ะ แปลก เฮ้ย มานี่แหละ มันขยับเลยเมื่อกี้ โบ๊ะดิวะ โบ๊ะ ไม่โบ๊ะวะ จนได้ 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 ไซส์ดีด้วยนะ อีกไม้ขยับกลับแล้ว เหมือนจะดันน้ำตามมาแล้วเนี่ย อุ๊ย นี่ไง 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 เต็มโบ๊ะ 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 เต็มโบ๊ะเลย โอ้โหย จนได้แล้วตอนนี้มึง อีกหนึ่งตัว สุดยอดเลย เต็มโบ๊ะเลย โอเค